สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจหนังอาชญากรรมระทึกขวัญเรื่อง Neighborhood Watch ค่ะ ปี 2025 เราจะดูกันผ่านมุมมองของบทวิจารณ์โดย Glenn Kenny จากเว็บ RogerEbert นะคะ
ครับผม
หนังเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแนวระทึกขวัญที่แบบเข้มข้นกระชับ ได้กลิ่นอายคลาสสิกหน่อยๆ
อืมครับ
แก่นหลักๆ เลยคือเรื่องความน่าเชื่อถือของการรับรู้ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อตัวเอกเนี่ยเขามีอาการป่วยทางจิตด้วย
ครับ ประเด็นน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ ภารกิจเราวันนี้ก็คือมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากบทวิจารณ์นี้กันค่ะ เอาล่ะ มาเริ่มที่โครงเรื่องกันก่อน ตัวเอกชื่อ Simon McNally แสดงโดย Jack Quaid
ครับแจ็คเควด
เขาเชื่อว่าตัวเองเห็นเหตุการณ์อาชญากรรมค่ะ เห็นผู้หญิงถูกลากขึ้นรถตู้ แต่ปัญหาคือแทบไม่มีใครเชื่อเขาเลย
อืม เพราะอะไรครับ
เพราะเขามีประวัติป่วยทางจิตค่อนข้างรุนแรงค่ะ ในบทวิจารณ์บอกว่ามีอาการหลอน เห็นภาพชายตัวแดงร่างใหญ่แบบว่า คอยมาต่อว่าเขานี่หัวตลอด
โห ฟังดูหนักเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ พล็อตแบบนี้มันทำให้นึกถึงหนังคลาสสิกอย่าง Rear Window ของ Hitchcock เลยนะคะ
ครับครับ คล้ายกันอยู่
แต่เรื่องนี้มันบิดไปอีกขั้น คือไซมอนไม่ได้แค่เข้าใจผิด แต่เขามีสภาวะทางจิตที่ไม่ปกติอยู่แล้ว ความน่าเชื่อถือเลยแบบว่าแทบจะเป็นศูนย์ตั้งแต่ต้น
ใช่ครับใช่ แล้วประเด็นนี้เนี่ยการปะทะกันระหว่างสิ่งที่เห็นกับความจริง พอมันมีเรื่องอาการป่วยทางจิตเข้ามา มันซับซ้อนขึ้นเยอะเลย จุดที่บทวิจารณ์เขาชมมาก ก็คือการที่หนังนำเสนอเรื่องนี้ได้ละเอียดอ่อน ให้เกียรติไม่ได้ทำให้ดูตลกหรือน่ากลัวแบบไร้เหตุผล
อ๋อ ค่ะค่ะ ดีจังเลยค่ะ
ครับ ซึ่งมันหาไม่ง่ายนะ ในหนังกระแสหลัก การนำเสนอแบบนี้มันยิ่งทำให้เราเข้าใจเลยว่าไซมอนลำบากแค่ไหนที่จะให้คนอื่นเชื่อ ทั้งๆที่บางทีตัวเขาเองก็อาจจะไม่มั่นใจสิ่งที่เห็นเหมือนกัน
การนำเสนอประเด็นสุขภาพจิตแบบไม่ตีตรานี้สำคัญมากนะคะ แล้วมันส่งผลต่อความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอย่างเอ็ดเดียร์แมนที่ Jeffrey Dean Morgan เล่นยังไงบ้างคะ คนนี้เป็นอดีตรปภที่ดูอมทุกข์หน่อยๆ ใช่ไหมคะ
ครับ บทวิจารณ์บอกว่าตอนแรก ๆ ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ดีนักหรอกครับ มันดูตึงๆ แต่สถานการณ์มันพาไปให้ต้องมาร่วมมือกันแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่
อ่าฮะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ เขาชมว่าหนังไม่ได้ใช้สูตรสำเร็จแบบคู่หูต่างขั้วที่ต้องมีมุกตลกอะไรแบบนั้น
อ๋อ ไม่ได้เน้นหา
ไม่ครับ แต่เน้นไปที่ความตึงเครียด ความไม่ไว้ใจกันมากกว่า ซึ่งมันก็ดูจริงดีเข้ากับโทนหนังครับ
พอพูดถึงโทนเรื่องสไตล์หนังก็เป็นอีกอย่างที่บทวิจารณ์พูดถึงเยอะนะคะ บอกว่าเป็นแนวสไตล์เก่า old school ไม่มีไขมันส่วนเกิน แล้วก็เล่าเรื่องแบบ rope-a-dope คำพวกนี้มันหมายถึงอะไรคะในทางหนัง
ครับ สไตล์เก่าก็คือเล่าเรื่องตรงไปตรงมา ไม่ได้เน้นเทคนิคแพรวๆ แต่เน้นสร้างบรรยากาศความระทึก ส่วนไม่มีไขมันส่วนเกินก็คือ หนังมันกระชับมากครับ ไม่มีฉากหรือบทพูดที่ไม่จำเป็น ตัดเข้าเรื่องเร็ว
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ส่วน rope-a-dope อันนี้มาจากมวยนะครับ คือการตั้งรับ ล่อให้คู่ต่อสู้ตายใจ แล้วค่อยสวนกลับ ในหนังก็คือการค่อยๆดึงคนดูเข้ามา ให้ข้อมูลทีละนิด อาจจะดูเนิบๆตอนแรก แต่พอถึงจังหวะก็เร่งเครื่อง ปล่อยหมัดน็อกทางอารมณ์ หรือหักมุมตอนท้าย
อ๋อ ทำให้คาดเดายาก
ๆ ใช่ครับ ผู้เขียนเขามองว่าสไตล์แบบนี้มัน work มาก แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่ค่อยเห็นบ่อย หรือไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่แล้วในยุคนี้
อืม คือเน้นเนื้อหาเน้นความระทึกมากกว่าความหวือหวาเนาะ
แล้วเรื่องการแสดงล่ะคะ บทวิจารณ์ว่าไงบ้าง
บทวิจารณ์ชม Jack Quaid เยอะเลยค่ะว่าถ่ายทอดความสับสน ความเปราะบาง ความหวาดระแวงของไซมอนได้ดีมากทำให้เราเอาใจช่วย แม้จะไม่แน่ใจว่าควรเชื่อเขาหรือเปล่า
ค่ะ ส่วน Jeffrey Dean Morgan ก็เหมาะกับบทเอ็ดมากครับ ดูเป็นชายวัยกลางคน แข็งๆ แต่ก็มีอะไรซ่อนอยู่ มีตินิดหน่อยเรื่องการอ้างอิงถึงเดวิดมาเมตนักเขียนบทที่ผู้เขียนอาจจะรู้สึกว่าสไตล์ dialogue บางช่วงมันดูโดดๆ ไปนิดนึง
อ๋อ มีนิดหน่อย
ครับ แต่โดยรวมคือชมการแสดงของทั้งคู่เลยครับ
และได้สรุปนั้นเด่นของ Neighborhood Watch ในมุมมองนี้ก็คือ การเอาพล็อตคลาสสิกมาบิดด้วยเรื่องอาการป่วยทางจิต การจัดการประเด็นนี้อย่างให้เกียรติ แล้วก็การเล่าเรื่องที่เข้มข้นกระชับแบบหนังเก่าๆ บวกกับการแสดงที่ดีมากๆ
ถูกต้องครับผม องค์ประกอบพวกนี้รวมกันทำให้หนังมันโดดเด่นขึ้นมา โดยเฉพาะสำหรับคนที่อาจจะคิดถึงหนังระทึกขวัญผู้ใหญ่ที่มันจริงจังตรงไปตรงมาหน่อย
ถึงขนาดที่เขาทิ้งท้ายเลยว่า ถ้าคุณเป็นพวกที่คิดว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่สร้างหนังแบบเก่าๆกันแล้ว ลองดูเรื่องนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ชัดเจนมาก แล้วจากที่บทวิจารณ์เขาตั้งข้อสังเกตว่า หนังระทึกขวัญผู้ใหญ่ที่ฟอร์มไม่ได้ยักษ์มากแบบนี้เนี่ย มันมักจะไม่ค่อยได้โปรโมทหรือไม่ค่อย mass เท่าไหร่ มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะ ชวนให้คิดต่อเหมือนกันครับว่าทำไมหนังแนวนี้ที่มันเน้นเนื้อหาบรรยากาศเข้มๆ ถึงอาจจะถูกมองข้ามไปในยุคที่หนังแฟรนไชส์หนัง CG มันเยอะมากๆ
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ มันบอกอะไรเกี่ยวกับรสนิยมคนดูตอนนี้ หรือว่ามันสะท้อนลำดับความสำคัญของสตูดิโอหรือคนจัดจำหน่ายกันแน่ ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันครับ หลังจากได้ดูหนังเรื่องนี้